บอกเลยว่าหาคำว่าไม่อร่อยไม่เจอจริง
และใครจะไปรู้นะครับว่าบ้านเรือนไทยหลังเนี้ยมีขนมจีนน้ำยาที่อร่อยมากๆแอบซ่อนตัวอยู่คนแถวนี้นะครับบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าร้านเนี้ยเป็นหนึ่งในร้านที่เด็ดของซอยนวลจันทน์เลยครับทุกคนมีน้ำยาให้เลือกกว่า6แบบพวกผักนะครับก็ตักเป็นแบบบุฟเฟ่ได้เลยทุกคนดูดิมันเป็นบ้านเรือนไทยจริงๆนะใครจะไปรู้ว่ามีร้านอาหารเหนือซ่อนอยู่ในนี้เราก็สั่งมาแบบไม่เยอะมากกำลังแบบพอดีพอดีวงเล็บหรอที่เราสั่งมานะครับจะเป็นน้ำยาหลายใจใครที่เลือกไม่ได้ว่าจะกินน้ำยาไหนถ้าสั่งแบบนี้น่าจะคุ้มกว่าเพราะได้ชิมหลายอันในเซตนะครับก็จะมีตัวน้ำยาปลาช่อนน้ำยาป่าน้ำยาน้ำพริกแกงเขียวหวานและที่เด็ดจะเป็นน้ำเงี้ยวครับทุกคนจากที่ชิมมานะครับน้ำยาที่นี่คือเข้มข้นมากถ้าลองดูจากตัวเครื่องที่อยู่ในน้ำยาบอกเลยว่าส่วนตัวไม่ใช่สายขนมจีนร้านนี้บอกเลยไม่โกหกเลยครับทุกคนมันทำให้ผมเปิดใจกับขนมจีนอีกครั้งหนึ่งเลยตัวเครื่องในน้ำยาเรียกได้ว่าเต็มเหนียวส่วนอันนี้ที่สั่งมาชิมนะครับจะเป็นแกงโฮะกับตำหลวงพระบางแกงโฮะนะครับบอกเลยว่าเผ็ดมากเครื่องแกงร้านนี้บอกเลยว่าถึงจริงส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นชุดน้ำพริกหนุ่มกับน้ำพริกอ่องแกงฮังเลร้านนี้นะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับโรตีจิ้มกินคู่กันบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับทุกคนส่วนใหญ่ฮังเลจะติดหวานร้านนี้ไม่ติดหวานเลยมากินอาหารเหนือจะพลาดข้าวซอยไปได้ยังไงอันนี้จะเป็นข้าวซอยแห้งที่ผมลองสั่งมานะครับเรียกได้ว่าทำมาในฉบับที่โคตรเข้มข้นและคือตัวเส้นเขานี่คือแบบลวกมาสุกกำลังดีเลยกลิ่นกะทินี่คือแบบทะลุทะลวงสุดๆส่วน2จานนี้นะครับบอกเลยเป็นพระเอกของที่ร้าน MVP ของค่ำคืนนี้ได้แก่ตัวหมูทอดน้ำตาลโตนดร้านนี้โคตรอร่อยครับทุกคนจะบอกว่าพี่เป็นคนติดหวานก็ได้ไปกัน2คนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอันนี้คือแบบอร่อยสุดในร้านแล้วครับทุกคนก็ไปลองกินกันนะครับร้านชื่อว่าขนมจีนต้นก้ามปูอยู่แถวๆซอยนวลจันทน์ส่วนพี่ไปกินต่อไม่รอแล้วจ้า